เอาละครับวันนี้มาดู1ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นIbanez awg-800E NT นะครับ Artwood นะครับ Handcraft Ibanez Guitar นะครับ ด้านในเขาเขียนไว้ว่างั้นครับ มันประทับอยู่ตรงไม้นี่แหละ ส่วนอื่นๆก็ข้างหน้าเป็น Solid Cedar นะครับ ด้านข้างด้านหลังเป็น rosewood นะครับ ปีผลิตก็อยู่ช่วงประมาณปี 9798 ประมาณนั้นนะ ลูกบิดเป็นสีทอง หัวเนี่ยเป็น Ibanez นะครับ ก็ดูหรูหราดีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ารองท็อปนะครับในสมัยนั้นนะ ก็ 80,000 เยน มันจะเป็นกีตาร์ที่มี ภาคไฟฟ้ามาด้วยนะครับ ภาคไฟฟ้าเขาแพงนะ เป็น Fishman นะครับ Fishman Equip AGQ-3V นะครับ แล้วก็มี Ibanez ด้วยนะครับ น่าจะแบบว่าร่วมกันอะไรงี้เปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ปุ่มปรับก็มี แหลมกลางเบส แล้วก็ mid frequency แล้วก็ volume โอ้โห มี ให้เยอะเลยนะครับ ฐานใส่ข้างนอก ผมชอบมากอันนี้ เอาโอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ อ่ะโอเคไฟฟ้า เดี๋ยวลองไฟฟ้ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดทีเดียวผมรู้สึกว่า เดี๋ยวปรับไว้แบบกลางหมดเลยแล้วกัน โอ้ยน่าเหลือเชื่อมากตรงที่ว่า ผมปรับเสียงไว้แค่ขีดที่2นะครับ คือเสียงมันดังมากๆเลยอะเสียงไฟฟ้าออกมาเสียงดังมากๆนะครับ วอลลุ่มผมปรับไว้แค่ตรงกลางนะ กลางทั้งหมดเลย กลางทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวใส่ reverb ไปหน่อยดิ หวานๆ <laughs> กีตาร์มันแบบว่า คือกีตาร์มันแบบว่าภาคไฟฟ้ามันดีมากนะ ผมก็ไม่ค่อย ได้เล่นภาคไฟฟ้าเท่าไหร่ เคยเล่นตัวอื่นมาก็รู้สึกว่า อ๋อ มันโอเคแล้วอะไรเงี้ย แต่เนี้ยผมอ่ะ มันส่งเสียงออกมาได้แบบเยอะมากๆ เพราะว่าผมเปิด volume แค่นิดเดียวนะครับ เสียงมันดังมากๆเลยนะครับ แล้วก็ปรับได้หลายปุ่มนะ ปรับจากที่ตัวกีตาร์ได้เลย ผมว่ามันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เหลือก็ สวยครับ แล้วก็ มัน คอมันเล็กมาก ผมจับหลุดมือเลย แบบคอมันเล็กมากๆ เล็กที่สุด ของกีตาร์ทุกตัวที่ผมเคยจับมาเลยนะครับ คอมันจะเล็กจริงๆ ใครสนใจก็กดเข้าไปดูหน้าลิงก์ใต้คลิปแล้วกันครับ ไปดูหน้าเพจ เอาละสรุปได้ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คือเสียง เปล่าเนี่ยผมก็คิดว่า เล่นได้ แต่ตามสไตล์ไม้มันนะผมคิดว่ามันเป็นเสียงคมๆที่มันไม่ได้ฟุ้งไม่ได้มีมวลอะไรเยอะขนาดนั้นอะเสียงมันก็ยังไม่ได้หนาเหมือนกีตาร์โปร่งวินเทจที่เราเคยเล่นกันอะผมรู้สึกงั้นแหละ แต่มันจะให้เป็นเสียงคมๆใสๆน่าจะ คิดว่าน่าจะเอาไปเล่นกับไฟฟ้าแล้วมันน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ส่วนภาคไฟฟ้านั้นผมคิดว่าดีมากๆนะ ให้เสียงออกมาที่ผมคิดว่าโอ้โหดีจังเลยวะแบบว่าดีมากทั้ง เสียงออกมามันให้เสียงที่ดังมาก ผมเปิดวอลลุ่มนิดเดียวนี่คือแบบดังมากๆนะครับ ส่วนอื่นๆที่ความโดดเด่นที่แบบว่าชัดเจนเลยคือคอมันเล็กมากๆนะครับ คอเล็กกว่าทุกตัวที่ผมเคยจับมาเลย ส่วนอื่นหน้าตาผมก็ว่าก็ไปเล่นไอ้นี่ได้นะครับ อีกอย่างแบรนด์ก็ยังเป็นแบรนด์ที่แบบว่า เชื่อถือได้อะไรเงี้ยนะครับ โอเค ตัวนี้ใครสนใจก็กดเข้าไปดูหน้าเพจนะครับ หรืออยากมาดูของลองเล่นก็มาที่บ้านนะครับ